อ่าสบายดีเดอ้อตัวคนเนาะกะวันนี้กะสีผ้ามาอ่ามาแนะนําวิธีนแก้ไขเนาะแก้ไขหกสี่หกสีเข้าขนาดน้อยนี่นี่นี่ตัวนี้เนาะโฮกสีเข้าขนาดน้อยนี่สีแล้วมันมีเข้าอันเน่ะสวัสดีจังอาณะเขาเปรย์ญี่ปุ่นน,ะ,ะ,น,นะนะแล้วมันแบบเขามันบริยละเอกเนาะ เขาเปิ้ญี่ปุ่นหลายเนาะถ้าว่าไซไปหึงแล้วนะถือมานไม่ไม้ไม่จะบโบเป็นเนาะนหลาย้าว่าไซอ่างหึงแล้วล่ะมันสีมีเขาโขแกบเลยขี้แก,บ,แกบนะขี้แกบหรือว่าเขาเปิเป้อนี่ยมันปนน้ำปนล,ลงมานน้ำข้าวสารนี่ปนล,ลงมานน้ำข้าวสารนี่เนาะแล้วมีวิธีแก้นนเนอะเนาะอันนี้มาประมาณแนะนำวิธีแก้เด้อ สำหรับวิธีแกมันละห้ามาเบิ่งอยู่นี่เนาะห้ามมาเบิ่งอยู่ตัวนี้เนาะสำหรับวิธีแกนี่อยู่ปั๊บนี่เห็นบอกไม่นี่นี่อยูปั๊มหันไปหันมานี่สปริงมันสีอ่อนตัวหลายเนาะมันใช้หึงละสปริงมันอ่อนแล้ะห้าเห้ามางออกมาห้ามังมาแล้วดึงยืดออกมายืดออกมาแล้วเข้าไปอี๋แล้วใช้อี๋มันก็น่าจะใช้ได้อีประมาณชั่วคราวเนาะจากการใช้ได้ปรดุลเนาะ อันนี้ค่อยมาสีมานมังครับเบิ่งเนาะค่อยสีมามางครับเบิ่งแล้วมันสยืดยืดยูยูดเลยเนาะอันนี้สำหรับวงสีค่อยเนาะมันค่อยคอได้ใซส์ได้โดนแล้วเนาะวงสีคอยก็เป็นคือกันเนาะใส่กระเจีบเบอร์ซิฟคับมันกระบี่หรือว่าเขาเอื้อนว่าอีสานไขควงไขควงไขควงจุ่มเนาะ ภาษาไทยเขาว่าไข่กวงจุ้มนึกว่าโอ้ยเนาะมันบม่เข้าใจกันได้ภาษาไทยเนาะแต่ไม่าตน้หลายๆเด้อเนาะทางพี่น้องทางฝังไทยเนาะที่เบิ่งแต่ว่าอันนั้นดาทางพวกนี้เข้าใจกันได้ก็โอ้โหทานี้ส่งเขาก็ หันมุนมุนมุนออมาเนาะหันฟังมาเนีวอันนี้มันก็ฟา,างดูฟังยังเอาไม่มตกเนาะไปอีก

อยู่นี้เนาะมันชอนอยู่นี่อ๋อถอดนอมาเนาะถอดนอมาแล้วมันมีสปริงตัวนี้เนาะนี่อยู่หูนี่นเ,เนี่ยมาเบิ่งใกล้ๆมาเนี่ยมาเบิ่งงด้อสำหรับเอซีผู้ที่านะะผู้เลือกเขาที่คอมเมนต์มาโยจักวิธีแก้ไขเนาะ ว่าข้าเปิ้มันปนลงมาน้ำข้าวสารนะแก้ไขนะเลยมาเบิ้งนี่คลิปนี้นี่เนี่ยข้าเขาเบิ้งเลยเลยนี่เห็นบอกมันสีมีสปริงตัวนี้เนาะสปริงตัวนี้มันสีโฮสเข้าไปข้าใส้งานบีบเน็กๆเข้าไปมันสีโฮสเข้าไปเนาะโฮสเข้าไปแล้วมันเฮ็ดเถออันนั้นมาอัดตัวนี้นี่เห็นบอกนหมฟาอัดเข้าตัวนี้นี่มันอัดอัดโบแนนมันอัดโบแนนเลยเฮ็ดเถอะจุดที่คัดเข่าอยู่นี้เนาะคัดเข่าอันนั้น ข้าวเปื้อให้เป็นข้าวสารยุดคัดเข้าอยู่นี่นี่อยู่ในมันคัดบท่านละเอียดแล้วมันอ้อมาก้อนเนาะตัวอัดตัวนี้บนแนนดีมันอ้อมาก้อนละมันเห็ดเธือเข้าวน่ะมีข้าวเปื้อปนอมาน้ำเนาะแล้วมันมันปนอมาน้ำข้าวสารนี่นะจุดที่หนึ่งจุดที่สองหูลร่มหูหูที่ดูร่มตัวนี้มันน้อยแล้วมันเป็นหูวแกบออกมาคันเป็นหูวแกบแล้วแม้หูลร่มน้อยเด้อไปเจาะหูล่มตื้มถ้าว่าเป็นข้าวเปื้อ อนมานำเข้าสารแล้ยมันอยู่นี่ตัวอาร์ตตัวนี้เนาะเป็นโมเมนต์ตัวเป็นน้ําตัวอาร์ตเนาะเป็นน้ําสปริงตัวนี้มันดันตัวสปริงตัวดันนี่อ่อนเนาะมีฉะนั้นเฮาสปริงตัวนี้นี่เอามายืดนี่สปริงตัวนี้ยืดยืดถ้ามันยืดยืดถ้ามันได้ซ้ำหนึ่งซ้ำเลยก็ได้เนาะบถ้าใครมายืดยาวแทโดเนาะเนี่ยืดดึงเอาลุบมัต้องไปเผาไฟเด้อถ้นเผาไฟแล้วมันสีอันนั้น พไฟแล้วมันสีมันสีบริบยุบโตมันสีบรเด้งมันสีเป็นเล็กตายเล็กกามันอันนั้นหมดต้องดึงเอาหลุดนะเนี่ยเยอะกินใชไหนี่ยนะยืดเนาะจำนิ้วมันจำนิ้วด <te Liberty Overwatch> ีเนาะจำนิ้วเลิกก็ได้แล้วเนาะแก้ไขโซ่ข้าวนี่นะ เข้าือเกา้าโบของมันมาไปนะเนี่ยจักยืดแล้วเขาเปเข้ากูเข้ากูนุ๊กใช่ปะข้างนี้นี่มีหัวน็อตนี้เลยอย่าลืมเนาะหัวน็อตนี้ห้องนี้ ตัวนี้ค้อนนี่นี่ตัวนี้ค้อนนี่กระยามันค้อนค้อนบวบเป็นยังเนาะมีปัญหามันหัวน็อตตัวนี้มันสีเฮ้ยรหนุ่ยย่าน้ำไหลายน้ำเป็นบัดมือเช่ามันสีอะนะหัวน็อตตัวน้ำสีดันกับสุหันตัวนี้เด้เรทเด้มันอัดอัดแน่นถ้ามันอัดบวแน่นหลักเข่าเอามาก่อนมันสีด่นเคาเปื้อเนาะมาเจอง่ายๆเนาะวิธีนี้วิธีหนึ่งวิธีแก่ วิธีที่หนึ่งเดินนี่เดินอ่ะประกอบก,บกบอ่อนวิธีแกวิธีที่หนึ่งอน่ง Nếu phải Nếu là bỏ Nhân à. Cảm lăng Tổn mọc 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 được. Dạ mà anh, hồng của cháu à. Nên Nên là... Nên lư? Nên lư, Ờ Anh à. Sao cả cháu của cháu Nhìn lưng à. Nhìn lưng Nhìn lưng Cái cầu hả là Nhìn lưng của cháu pháo Chỉ gì nữa con Ờ Cảm bố Cảm bố Chắc là không... ไม่จะขี้แก่ขี้กาบเลยบมดได้เรื่องเลยผอมาขี้แกบ,แลบเลเยลนี้ตัวนี้นสปริงมันอ่อนมา้งออกมาเลยยืดสปริงออกมากดีว่าหาซื้ออาหารยางติดรถก็อย่ายางมันทุนคักนะยางหนังสติ๊กนั่นนี่สกเกตนี่สกเกตตัวนี้ตีที่แค่ต,ตัวที่สองไง,ไง่ายๆเรต้องมา้งมันมันสีงับออกมาในนี้มันบอกแล้วมันลงมานี่มันสีเข้ากาบ,บุปนมานํา เข้าไปนะเขียวขี้แกบหานยางมัทุนนะจ้องตัวนี้มัดตัวนี้จ้องคักๆเลยกับจ้องจ้องจ้องลงมาตัวนี้มันชิงงุกบขึ้นนี่ม่นบเวลาเขาจ้องลงมาชิงห้าป๊กตัวนี้เ๊็กคูตัวนี้เขาเข้ามันบัทันคันละเอียดแล้วมันอ้อมมาก้อนอันนั้นนะแล้วมันเห็ดเ้ขี้แก่ปนน้ำเข้าเขาปูตัวนั้ก็บรื่องโอ้โหหลายเลืะหลายปีแล้วมันก็มีการชำรุดไล้เลยฮะมันก็แก้ไขแปลงเอา มันจอดมันแจกทั้งสามจอดก็มีคือมีประจำเพิ่นอยู่มีสารละเอาตู้จอดกรับทอดเรือจ,จันทร์ละเอาพอเดีเ๋ยวพ่เอเริ่มวิ่งเลยอ่าช่างมาแต่ไทยไม่เลย<อ>เรียบร้อย<ถ>ผ่านท่าท่าท่าเอาโลดน้องเลยก็ถ่าย,ายอาโลดนน์นี่สี่ข้าท่าย โอง่องโอง่งโอ่งโอ่งแน่ยน,ยน,ยน,ยนยึกนะให้คัคน้องนะอ่บริห่่มกับบริช่อชมบุญบ,บ,บายอ๋อบาดเดียวเลยสบายโอ่งใหญ่นะเอาเยอะเฮ็ดอยู่นี่เยอะเอาเล็กมาจอดละะเลยก็เฮ็ดอันตัวเสอวือเขาอีกยกอท่อเทือรเป่าแล้วนะเรา,เป,านะป้อยอามันดีมันสบายเออพวกเราเราจมแล้วมีเยอะสีเราย่อยมันหนักใิ<ม>่ไหมเอาเราสีไม่มึง